มาต่อกันที่ EP ที่ 8 หลังจากพระเอกได้ยินคำปลอบโยนของยองแจ มันก็ทำให้เขาหวนนึกถึงยายที่เสียไป เมื่อก่อนยายกับพระเอกนั้นเคยอยู่ด้วยกันในบ้านหลังเล็กๆอย่างมีความสุข ยายเป็นคนเดียวที่ทำให้พระเอกยิ้มได้ แต่หลังจากผู้เป็นยายจากไป ชีวิตของพระเอกก็เหมือนสูญสิ้นทุกอย่าง เพื่อให้ตัวเองอยู่รอดจากโลกอันเลวร้ายนี้ พระเอกจึงต้องกัดฟันสู้ต่อไป จนปัจจุบันเขาได้กลายเป็นนักธุรกิจหนุ่มชื่อดัง และภาพก็ตัดมาที่ปัจจุบัน หลังจากยองแจส่งพระเอกเข้านอนแล้ว เธอก็เดินสำรวจดูรอบๆห้องของพระเอก จนไปเจอกับโน้ตที่พระเอกเขียนเกี่ยวกับเธอ ทั้งเรื่องอาหารที่เธอชอบกิน หรือเรื่องอะไรที่เธอไม่ชอบ นั่นเลยทำให้ยองแจได้รู้ว่า จริง ๆ แล้ว พระเอกก็เป็นคนจิตใจดีคนหนึ่ง ที่คอยใส่ใจความรู้สึกผู้อื่น แต่ดูเหมือนว่ามีอะไรบางอย่าง ที่ทำให้เขาต้องปกปิดตัวตนแบบนั้น อะไรทำให้คุณทุกข์ทรมานแบบนี้นะ คุณคังซานฮยอก เพื่อที่จะช่วยให้สุขภาพจิตพระเอกดีขึ้น เช้าวันต่อมายองแจเลยชวนเขาทำกิจกรรมต่างๆ ทั้งชวนทำกับข้าว ออกไปปั่นจักรยานเล่น และไปนั่งฟังเสียงธรรมชาติพูดคุยกันในป่า การที่ทั้งคู่ได้รับการบำบัดจากธรรมชาติทำให้พวกเขาที่เคยมีอคติต่อกัน เริ่มพัฒนาความสัมพันธ์ไปในทางที่ดีขึ้น ยองแจหันไปพูดกับพระเอกว่า ตอนแรกฉันโกรธนะ ที่คุณคังซานฮยอกมาจีบฉัน แต่ตอนเนี้ยถ้าเปลี่ยนเป็นฉันจีบคุณคุณจะด่าไหม แน่นอนว่าพระเอกไม่ปฏิเสธ แต่เขาก็อดที่จะสงสัยไม่ได้ว่าทำไมยองแจเพิ่งมาจีบเขาเอาป่านนี้ เพราะเรื่องบนเขาเมื่อวานเหรอครับ คุณเห็นสภาพผมเป็นแบบนั้น ก็เลยนึกสงสารขึ้นมาอย่างนั้นหรอ ยองแจตอบกลับไปว่าไม่ใช่ เธอแค่อยากดูแลพระเอกก็แค่นั้น ไม่ได้ต้องการอะไรตอบแทนเลย หลังจากนั้นไม่นาน รถรับส่งคนไข้ก็ขับเข้ามาในโรงพยาบาล หมอพักรีบเสนอหน้ามารับคนไข้อย่างไว เขาแกล้งทำดีกับคนไข้ทุกคน ไม่เว้นแม้แต่คนไข้ประจำของยองแจ ยองแจเห็นแบบนั้นก็งงว่าหมอพักเป็นอะไร พยาบาลคิมยิ้มและบอกว่า เมื่อไหร่ที่ตานั่นทำตัวสมกับเป็นหมอ แสดงว่าเขาไปได้ยินเรื่องบางอย่างมาค่ะ ตัดภาพมาที่หน่วยกู้ภัย เจ้าหน้าที่ทุกคนวิ่งอย่างสุดชีวิต เมื่อได้ยินเสียงกริ่งขอความช่วยเหลือดังขึ้น ยกเว้นก็แต่พี่เบิ้ม พี่แกยังออกกำลังกายชิวๆอยู่เลย หัวหน้าทีมเรียกเท่าไหร่เขาก็ไม่ได้ยิน จนสุดท้ายหัวหน้าทีมต้องตะโกนเรียกเขา พี่เบิ้มแกถึงได้รู้ตัว เมื่อพี่เบิ้มเริ่มเห็นความผิดปกติของตัวเอง เขาเลยเอาเรื่องนี้ไปปรึกษากับยองแจ ทางด้านของน้องชเวและพระเอก ทั้งคู่รีบตรงมาบนภูเขา เพราะได้รับแจ้งมาว่า มีคนประสบอุบัติเหตุจากการปีนหน้าผา แต่ถ้าว่าพอมาถึงที่เกิดเหตุ กลับเจอนักปีนเขาขี้เมากำลังนอนเพ้อ เป็นอันว่าที่นักปีนเขาโทรเรียกหน่วยกู้ภัยมา เป็นเพราะเขาเมาและลงจากเขาเองไม่ได้ พระเอกรู้ดังนั้นก็วีนสะบัดเลย ปล่อยเขาไว้ที่นี่แหละครับรุ่นพี่ เขาเมาได้ก็ต้องกลับเองได้ อีกอย่างการช่วยเหลือคนเมาไม่มีในกฎระเบียบของเรา น้องชเวบอกว่าทำแบบนั้นไม่ได้ขืนปล่อยนักปีนเขาไว้ในป่าคนเดียว เขาอาจจะได้รับอันตรายขึ้นมาจริง ๆ พระเอกยังคงเถียง บอกว่ามันไม่ใช่ความผิดของเขา แต่เป็นความผิดของนักปีนเขานั่นต่างหากทำไมผมต้องรับผิดชอบพฤติกรรมผิดๆของเขาด้วย น้องชเวสวนกลับไปว่า พวกเราทำงานกันเป็นทีม ถ้านักปีนเขาคนนั้นเป็นอะไรไป ไม่ใช่แค่นายที่จะซวย แต่ฉันก็จะซวยไปด้วย หน้าที่ของเราคือป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุ นายจำไม่ได้แล้วเหรอ น้องชเวเกลี้ยกล่อมพระเอกอยู่นาน แต่ในที่สุดพระเอกก็ยอมเชื่อฟังและทำตามที่เขาบอก หลังจากภารกิจนี้เสร็จสิ้น พระเอกก็แวะไปสั่งงานลูกทีมที่ห้องประชุมลับ พี่แว่นถามพระเอกว่าโปรเจกต์ก็เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วทำไมพระเอกไม่กลับโซลสักที พระเอกเบือนหน้าหนีก่อนจะพูดขึ้นว่า เรื่องของลุงจองมกไปถึงไหนแล้ว เกลี้ยกล่อมเขาได้หรือเปล่า พี่แว่นบอกว่ายังเกลี้ยกล่อมไม่ได้ เพราะลุงจองมกแกเจ้าเล่ห์รู้ทันคน สงสัยต้องใช้วิธีเดียวกับผอ.โจแล้วครับ รายนั้นไม่จัดการเหยื่อแบบตรงๆ แต่จะพุ่งเป้าไปที่จุดอ่อนของเหยื่อ ถ้าจุดอ่อนของชเวจองมกคือลูกชาย ก็ทำลายลูกชายของเขาทิ้งซะ ตัดภาพมาที่น้องชเว เขามาหาแฟ้มรายงานบนโต๊ะพระเอก และก็ได้เจอกับนามบัตรปลอมของพี่แว่น น้องชเวจำได้ว่าเขาเคยเห็นนามบัตรนี้ที่บ้าน แต่สิ่งที่น่าแปลกคือ มันมาอยู่กับพระเอกได้ยังไง ไม่นานพระเอกก็โผล่มา น้องชเวรีบเอานามบัตรคืนใส่ไว้ที่เดิม ก่อนจะเนียนถามพระเอกว่า ช่วงนี้นายออกไปกินข้าวข้างนอกบ่อยนะ นอกจากฉันและรุ่นพี่ที่หน่วยแล้ว นายรู้จักกับใครอีกหรอ พระเอกยังไม่ทันจะได้ตอบอะไร จู่ๆนักปีนเขาขี้เมาก็โผล่มา และโวยวายที่พระเอกปฏิบัติกับเขาไม่ดี ฉันเป็นนักปีนเขามา 30 ปี ฉันเพิ่งเคยเห็นเจ้าหน้าที่ไร้ความรับผิดชอบแบบนี้ หัวหน้าทีมไม่อยากให้เรื่องมันบานปลาย เขาก็เลยขอโทษนักปีนเขาแทนพระเอกซะ เรื่องเก่าเพิ่งจะจบไปเรื่องใหม่มาอีกแล้ว พี่เบิ้มกับน้องเล็กเดินมาบอกหัวหน้าทีมว่า พวกเขาถูกชาวบ้านร้องเรียน เนื่องจากระหว่างที่ปฏิบัติหน้าที่ พวกเขาขับเฮลิคอปเตอร์เข้าใกล้หมู่บ้านเกินไปทำให้เศษทรายปลิวไปติดอาหารของชาวบ้าน พวกเขาเรียกร้องค่าเสียหายจากพวกเราครับ ทำไมวันนี้เจอแต่เรื่องแย่ๆเนี่ย หัวหน้าทีมบอกว่าช่างแม่มันเถอะ ไม่ต้องไปคิดมาก และเขาก็พาลูกทีมไปสังสรรค์แก้เครียด ระหว่างที่เฮฮาปาร์ตี้ ทุกคนก็ปล่อยผีกันสุดพลัง พระเอกที่ไม่เคยเต้นก็เต้นไปกับเขา หลังจากปาร์ตี้คาราโอเกะจบลง หนุ่มๆก็พากันมาเดินเล่นต่อ พร้อมกับพูดคุยเรื่องการทำงานที่ผ่านมา น้องชเวหันไปถามพระเอกว่าหน่วยกู้ภัยมีความหมายยังไงกับเขา พระเอกก็บอกว่าสำคัญมากเลยแหละ ชนิดที่ว่าเขาสามารถอยู่เพื่อทีมและตายเพื่อทีมได้เลย น้องชเวได้ยินแบบนั้นก็เป็นปลื้ม เขาบอกว่าดีแล้วแหละ งั้นผมก็จะเดิมพันเหมือนกัน ไม่ว่าคังซานฮยอกจะไปทำอะไรที่ไหน ผมจะอยู่ข้างๆคุณเสมอ ไม่เว้นแม้แต่ตอนออกปฏิบัติงาน ถ้าเจอเหตุการณ์ที่เสี่ยงอันตราย ผมก็พร้อมจะเสี่ยงไปกับคุณ จะตัวติดกับคุณไปจนแก่เฒ่าเลย และทั้งคู่ก็หันมายิ้มให้กัน เวลาต่อมา ทันทีที่พระเอกกลับมาถึงบ้าน เขาก็สังเกตว่าในบ้านมีอะไรผิดปกติ รีโมททีวีก็ไม่วางไว้ที่เดิม แถม Wi-Fi ที่บ้านของเขาก็มีใครบางคนพยายามเชื่อมต่อด้วย เพื่อที่จะหาความผิดปกติ พระเอกเลยเดินเช็ครอบๆบ้าน และเขาก็ไปเจอกับกล้องแอบถ่าย ที่ถูกติดตั้งไว้ในสปริงเกอร์ดับเพลิง ซึ่งคนที่ทำก็คือผอ.โจนั่นเอง พระเอกรีบทำลายกล้องพวกนั้นทิ้ง ก่อนจะบุกเข้ามาเช็คดูในห้องของยองแจ โดยเขาอ้างว่าเขามาตรวจสอบไฟฟ้าลัดวงจร ซึ่งหลังจากที่เช็คดูแล้ว พระเอกก็ไม่พบความผิดปกติใดๆ แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ยังไม่ค่อยวางใจเท่าไหร่ เลยให้ยองแจไปพักที่ห้องเขาก่อนคืนนี้ เมื่อโอกาสของยองแจมาถึง เธอเลยอาศัยจังหวะนั้นหลอกถามพระเอกเกี่ยวกับเรื่องในอดีต โดยเธอพูดขึ้นมาว่า คุณจำเรื่องที่เกิดขึ้นบนเขาได้หรือยัง เรื่องรูปภาพที่ถูกสลักบนโขดหินนั่น พระเอกปฏิเสธว่ารูปนั่นไม่เกี่ยวอะไรกับเขาเลย เขาแค่บังเอิญผ่านไปเจอเฉยๆ ที่ภาวะหลอนของผมกำเริบ เป็นเพราะตอนนั้นผมรู้สึกเหมือนว่ามีไฟแผดเผามือ มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับรูปนั่นเลย ถึงแม้พระเอกจะอธิบายอย่างนั้นแล้ว แต่ยองแจก็ยังไม่คลายความสงสัย เธอยังอยากรู้เรื่องของพระเอกมากกว่านี้ เธอเลยพูดขึ้นมาอีกว่า ที่โรงพยาบาลมายองซองเคยมีคนไข้เด็ก ที่รักษาอาการยังไงก็ไม่หายสักที ทุกคนเอาแต่คิดว่าเธอป่วยทางกาย แต่ความจริงเธอป่วยเป็นโรคทางจิต เสียดายที่ตอนนั้นฉันไม่ได้เรียนจิตเวช ฉันก็เลยช่วยเด็กคนนั้นไม่ได้ พระเอกแซวยองแจว่า เธอชอบแบกรับภาระคนอื่นอย่างนั้นหรอ การไม่รู้จักปล่อยวาง มันคือความสามารถพิเศษของคุณสินะ ยองแจตอบกลับไปว่าใช่ อาจเป็นเพราะเธอเคยเจอเรื่องเลวร้ายมาเหมือนกัน เธอก็เลยเข้าใจความรู้สึกเด็กคนนั้น คุณน่าจะเคยได้ยินคำนี้นะคะ ทุกคนต่างมีเด็กน้อยอยู่ในหัวใจ เด็กน้อยมักจะปลดปล่อยความรู้สึกทุกอย่างออกมา เวลาที่รู้สึกเศร้าหรือเสียใจ ยิ่งพระเอกฟังที่ยองแจพูด เขาก็ยิ่งรู้สึกว่าเด็กคนนั้นเหมือนตัวเอง แต่เขาก็ต้องฝืนตัดใจและบอกว่าเด็กคนนั้นไม่มีตัวตนอยู่จริง ยองแจเถียงกลับไปว่ามีสิ และเธอก็ถามหาเด็กน้อยที่อยู่ในตัวพระเอก ฉันอยากรู้เรื่องของเขาที่อยู่ในตัวคุณค่ะ ยองแจพยายามค้นหาคำตอบจากพระเอก แต่แล้วจู่ๆน้ำฝนก็รั่วและหยดลงมาใส่หัวเธอ ยองแจตกใจเลยเผลอทำแก้วไวน์หล่น พระเอกเห็นดังนั้นเลยเข้ามาช่วยเธอเช็ด วินาทีที่ทั้งคู่ใกล้ชิดกัน หัวใจของพวกเขาก็เริ่มเต้นไม่เป็นจังหวะอีกครั้ง พระเอกกำลังจะโน้มตัวไปจูบยองแจ แต่ทันใดนั้นเขาก็เหลือบไปเห็นข้อมูลการรักษาของเขาที่อยู่ในโน้ตบุ๊กของยองแจ ตอนนั้นพระเอกเลยรู้ความจริงว่าที่ยองแจพยายามเข้าหาเขา เป็นเพราะเธออยากเก็บข้อมูลเรื่องอาการของเขานั่นเอง พระเอกพูดด้วยความโมโหว่า คุณคิดว่าผมเป็นโรคทางจิตอย่างนั้นเหรอ เพราะแบบนี้สินะ คุณถึงแกล้งถามเรื่องเด็กในตัวผม ยองแจพยายามปฏิเสธว่าไม่ใช่อย่างนั้น แต่พระเอกก็ไม่เชื่อคำพูดของเธอ ทำไมคุณถึงล้ำเส้นผมแบบนี้ ผมอนุญาตให้คุณทำแบบนั้นเหรอ จองยองแจ ที่ผ่านมาคุณเห็นผมเป็นแค่คนไข้สินะ ถ้าความรู้สึกที่คุณมีต่อผมมันมีแค่นั้น คุณก็ไปซะเถอะ ผมไม่ต้องการเห็นคุณอีก พอยองแจโดนต่อว่าแบบนั้น เธอก็เลยงอนกลับเข้าห้องไปซะ ช่วงสายๆของวันถัดมา จู่ๆสำนักข่าวหลายๆแห่ง ก็พากันเล่นข่าวเรื่องการพัฒนาป่ามิรยอง ซึ่งนี่เป็นแผนของผู้ว่าและพระเอกนั่นเอง ในตอนนี้แผนการของพระเอกก็คืบหน้าไปเยอะแล้ว เหลือแค่ย้ายหน่วยกู้ภัยออกไปเท่านั้น ถึงแม้ทุกอย่างจะง่ายเหมือนปลอกกล้วยเข้าป่า แต่ถึงอย่างนั้นพระเอกก็ไม่ไว้ใจแทซองกรุ๊ปอยู่ดี ยิ่งช่วงนี้ผอ.โจเงียบแปลกๆด้วย นั่นยิ่งทำให้พระเอกรู้สึกใจคอไม่ดี พี่แว่นพูดปลอบใจพระเอกว่าแทซองกรุ๊ปอาจจะยอมแพ้แล้วก็ได้ครับ เพราะป่ามิรยองจะอยู่ในกำมือพวกเราแล้ว และพี่แว่นก็ถามพระเอกต่อว่า พระเอกน่าจะกลับโซลตอนไหน พระเอกยืนคิดอะไรอยู่สักพักก่อนจะตอบกลับไปว่าเร็วๆนี้แหละตัดภาพมาที่โรงพยาบาลคังวอนผอ.เรียกยองแจมาคุยธุระเรื่องการประชุมใหญ่ที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ผอ.บอกว่าเขาอยากให้ยองแจเป็นตัวแทนของโรงพยาบาลมิรยองเข้าร่วมประชุมนานาชาติด้านสาธารณสุขที่ประเทศฟิลิปปินส์ซึ่งตอนแรกยองแจได้ปฏิเสธไปเพราะเธอเห็นว่าหมอพักรอไปงานนี้อยู่แต่ผอ.ต้องการให้เธอไปมากกว่าเพราะงั้นยองแจก็เลยขัดอะไรไม่ได้ตัดภาพมาที่พระเอกเขาเตรียมจดหมายลาออกไว้แล้วแต่ก็ยังลังเลอยู่ว่าจะออกดีไหมในเวลาเดียวกันผอ.โจก็มาพบลุงจองมกที่บ้านเขาสั่งไม่ให้ลุงจองมกขายที่ดินให้ใครลุงจองมกก็บอกว่าได้แต่มีข้อแม้ผอ.โจจะต้องทำยังไงก็ได้ให้ราคาที่ดินของเขาไม่ลดลงถ้าไม่ทำตามที่ขอเขาจะขายที่ดินให้คนของนาซังซะตัดภาพมาที่ยองแจเธอแวะมาเยี่ยมคุณตาฮอที่โรงพยาบาลระหว่างนั้นยายฮวังก็โทรมาบอกเธอว่าโรคข้ออักเสบเรื้อรังที่เธอเป็นอยู่ตอนนี้อาการมันเริ่มรุนแรงขึ้นแล้วยองแจได้ยินแบบนั้นก็ไม่รอช้ารีบไปหายายฮวังที่บ้านและตรวจดูอาการเธอด้วยความเป็นห่วงระหว่างนั้นยายหมวยก็ได้ปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับโวยวายที่ยายฮวังใช้น้ำบนภูเขาที่ยังไม่ได้รับการตรวจสอบคุณภาพในขณะที่ยายฮวังถกเถียงกับยายหมวยยองแจก็สังเกตว่ามือยายฮวังสั่นอีกแล้วซึ่งอาการคล้ายๆที่คุณตาฮอเป็นเลยและยองแจก็มารู้ทีหลังอีกว่าทั้งคู่ใช้น้ำจากภูเขาเหมือนกันนั่นเลยทำให้ยองแจมั่นใจว่าน้ำบนภูเขาที่สองตายายใช้ต้องเป็นสาเหตุที่ทำให้ทั้งคู่เป็นแบบนี้แน่เมื่อยองแจรู้แบบนั้นแล้วเธอเลยขึ้นไปสำรวจต้นตอแหล่งน้ำนี้บนภูเขาตัดภาพมาที่ยายหมวยเธอกำลังจะออกไปจับพวกค้าไม้เถื่อนแต่น้องชเวดันโผล่มาซะก่อนน้องชเวยื่นบันทึกให้กับยายหมวยและบอกว่าต่อจากนี้ไปเขาจะใช้เวลาส่วนตัวกับเธอให้มากขึ้นยายหมวยที่ได้ฟังก็อายจนต้องวิ่งหนีเข้าป่าไปทางฝั่งของน้องชเวก็ตามตื้อไม่หยุดในเมื่อวิ่งตามดีนักยายหมวยเลยชวนเขาไปจับพวกค้าไม้เถื่อนด้วยซะเลยระหว่างที่ทั้งคู่เดินสำรวจป่าน้องชเวก็ถามยายหมวยว่าทำไมเธอต้องจับผิดเมรยองค้าไม้ด้วยพวกเขาทำอะไรผิดนักหนาหรอครับยายหมวยบอกว่าคนพวกนั้นน่ะต้องลักลอบตัดไม้ในเขตหวงห้ามไปขายแน่คุณคิดหรอคะว่าชเวจองมกจอมหน้าเงินนั่นจะยอมทำธุรกิจทั้งๆที่ขาดทุนมันเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะพวกเขาต้องหาเงินด้วยวิธีที่ผิดกฎหมายแน่และทั้งคู่ก็เดินสำรวจป่าต่อไปเรื่อยๆจนกระทั่งมาถึงยอดภูเขาเมรยองทั้งคู่ก็พบผู้ต้องสงสัยสองรายยายหมวยกำลังจะถามว่าพวกเขามาทำอะไรที่นี่แต่ยังไม่ทันจะได้พูดสองคนนั้นก็ชิ่งหนีไปซะก่อนเมื่อยายหมวยเห็นความผิดปกติเธอเลยลากน้องชเวไปจับคนพวกนั้นด้วยในขณะที่สองฝ่ายไล่ล่ากันจู่ๆบนภูเขาก็เกิดไฟลุกท่วมส่งผลให้ยองแจที่กำลังหาเบาะแสเรื่องน้ำต้องมาซวยติดอยู่ในกองเพลิงและหาทางออกไปไม่ได้ทางฝั่งของน้องชเวและยายหมวยทั้งคู่ก็ยังคงไล่ตามพวกนั้นไม่หยุดแต่สุดท้ายพวกนั้นก็รอดไปได้เนื่องจากมีรถปริศนามาช่วยไว้ยายหมวยบอกน้องชเวว่าช่างมันเถอะและทั้งคู่ก็พากันลงจากเขาโดยที่พวกเขาไม่ทันได้สังเกตว่าบนภูเขากำลังเกิดไฟลุกไหม้ตัดภาพมาที่พระเอกเขาอาศัยจังหวะที่หัวหน้าทีมไม่อยู่แอบเปิดดูคอมหัวหน้าเพื่อเช็คว่าหัวหน้าทีมมีความเกี่ยวข้องอะไรกับแทซองกรุ๊ปซึ่งหลังจากที่ค้นดู พระเอกก็ไปเจอกับเอกสารทางการแพทย์ เป็นสัญญาระหว่างหัวหน้าทีมกับแทซองกรุ๊ป โดยข้อความระบุไว้ว่า หัวหน้าทีมบงแทยอน อนุมัติให้เจ้าหน้าที่จางแจยอน ที่สูญเสียอวัยวะระหว่างทำภารกิจ เข้ารับการรักษากับศูนย์การแพทย์ของแทซองกรุ๊ป พระเอกเห็นแบบนั้นเลยเข้าใจแล้วว่า ที่หัวหน้าทีมเข้าไปข้องเกี่ยว เป็นเพราะแทซองกรุ๊ปยื่นข้อเสนอว่าจะช่วยเหลือคนในทีมของเขานี่เอง หลังจากนั้นไม่นาน เสียงกริ่งขอความช่วยเหลือก็ดังขึ้น พระเอกได้รับแจ้งว่าเกิดเหตุไฟไหม้บนภูเขามิรยอง และผู้ประสบภัยที่ติดอยู่ที่นั่นคือยองแจ พอพระเอกและคนในทีมทราบเรื่อง พวกเขาก็รีบตรงไปที่จุดเกิดเหตุ ทันทีที่ไปถึงที่นั่น หัวหน้าทีมก็สั่งให้พี่เบิ้มลงไปช่วย แต่พระเอกกลับขอลงไปช่วยเอง ถึงแม้หัวหน้าทีมจะเตือนเขาแล้ว ว่ามันอันตรายสำหรับมือใหม่อย่างเขา แต่พระเอกก็ยังยืนยันคำเดิม ว่าจะลงไปช่วยยองแจด้วยตัวเอง พอสิ้นเสียงประโยคนี้ พระเอกก็ลงไปที่จุดเกิดเหตุ และตามหายองแจจนเจอในที่สุด พระเอกโผล่เข้าไปกอดยองแจด้วยความเป็นห่วง และปลอบเธอว่าไม่เป็นไรแล้วนะ จากนั้นเขาก็ผูกยองแจกับเชือกนิรภัย จังหวะที่ทั้งคู่จะกลับขึ้นไปข้างบน จู่ๆความทรงจำในวัยเด็กของพระเอก ตอนที่เขาติดอยู่ในเปลวเพลิงก็ปรากฏขึ้น และตอนนั้นเอง พระเอกก็ได้รู้ความจริงว่า ต้นเหตุของการเกิดไฟไหม้ป่าในอดีต เป็นฝีมือของเขานั่นเอง พระเอกทรุดลงกับพื้นอย่างสิ้นหวัง และเอาแต่โทษตัวเองที่ทำลายทุกอย่าง ทุกคนพยายามเรียกสติเขาอยู่หลายครั้ง แต่มันก็ไม่เป็นผลเลย หัวหน้าทีมเห็นสถานการณ์ไม่ค่อยดี เขาก็เลยดึงยองแจกลับขึ้นมาก่อน ทางฝั่งของยองแจก็ยังไม่ยอมแพ้ เธอตะโกนเรียกหาพระเอกทั้งน้ำตา แต่ทว่าไม่มีเสียงใดๆตอบกลับมาเลย และ EP ที่ 8 ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์และคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจ ให้พวกเราได้ทำใน EP ต่อๆไปด้วยนะคะ แล้วมาพบกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ